สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อ่า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ quest ความทรงจำเก่าๆนะครับผม เป็น quest ถ่ายรูปนะครับ ก็คือเรารับ quest มาเสร็จแล้ว เราก็ warp ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ แล้วทีนี้พอเราคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จ เอ็น พี ซี จะให้รูปถ่ายเรามาทั้งหมด สี่ รูปครับ ให้เราไปตามหาตำแหน่งของแต่ละรูปครับ รูปถ่ายทั้งหมดก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ ในช่อง quest อันนี้ก็จะเป็นรูปที่หนึ่งนะครับผม อ่า อยู่ในเกาะอินาซึมะนี่เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปที่สองนะครับ อันนี้คุ้นๆ อันนี้พอผมผมพอจำได้อยู่ ต่อไปก็จะเป็นรูปที่สามครับ อ่า รูปสุดท้ายครับ ก็จะเป็นรูปที่สี่นะครับผม รูปนี้เลย อันนี้ก็จำได้จำง่ายครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำรูปแรกก่อนนะครับ รูปแรกครับ จุดอยู่ตรงนี้เลยครับ วาร์ปตามผมมาได้เลยนะครับ จุดนี้ครับ พอวาร์ปมาเสร็จเราก็มายืนตรงนี้ครับ อ่ะแล้วเราก็กดกล้องถ่ายรูปครับ แล้วก็กด enter เรียบร้อยครับ คือถ้าเรากด enter แล้วเราไม่ต้องกดบันทึกก็ได้นะครับ อันนี้ผมกดผิด ผมไปกดบันทึกมันเฉยเลย ต่อไปก็รูปที่สองครับ รูปที่สองก็จะอยู่ อ่า ตรงหัวเรือครับ ที่เราทำก็คือตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ รูปที่สอง ให้หันหน้าไปตามลูกลูกศรที่ผมชี้เลยนะครับ ก็คือด้านนี้ครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็กดถ่ายรูปเหมือนเดิมครับ หามุมดีๆครับ แล้วก็กดถ่ายได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องบันทึกเหมือนเดิมครับ อ่า เสร็จแล้วรูปที่สองครับผม อันนี้คือผมเอามาจากไลฟ์สดเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็รูปที่สามครับ รูปที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ปีน พอเราวาร์ปมาเราต้องปีนหน้าผาขึ้นมาหน่อยนึงนะ พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วต้องปีนหน้าผาขึ้นมายืนบนหินตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดถ่ายรูปไปได้เลยครับ อ่า พอมันขึ้นสีเขียวแล้วก็กดถ่ายได้เลยครับ รูปที่สี่จะอยู่ตรงนี้ครับ วาร์ปมาเลยครับ แล้วก็มองไปทางที่ผมชี้ลูกศรไปครับผม อ่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหากันนะครับ อะไรที่มันช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันไปครับ ยังไงก็ติดตามไว้ได้นะครับ เกี่ยวกับสาระเกนชินก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดอะไรที่มันยากๆอะครับผม พอเราเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับ เราก็จะได้อ่าความสำเร็จของ เอ็น พี ซี มาตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest เป็นที่เรียบร้อยครับผม ยังไงคลิปนี้ผมก็กราบขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดูกัน ผิดพลาดการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บๆ
ปีสองปีหนึ่งใครกองไม่กอง